ครับพี่น้องแต่เพื่ออะไรจุดก่อน ผู้เลยอะไรจุดก่อนช่างบอมบ่ อ่า เบิ่งช่างบอมแล้วจุดโชว์ครับพี่น้องครับ เป็นบังไฟตะไลไม้ไผ่ไม่ตะไลบังเล็กครับ เป็นบังเล็ก ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายของบ่าวดมลูกดก official ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ ได้ข่าวว่าทีมงาน ศิษย์คำภีร์เพิ่นเอบังไฟตะไลน้อยส่ง ขายช่วง พ่อพรรษาครับพี่น้องครับไปไปเยี่ยมขายนะ พี่น้อย ร้อยโลกำลังคิดเบ็ดครับพี่น้อง มาเยี่ยมมายามขายเพิ่นแต่ข้าวว่าเอ็ดบังไฟตะไลน้อยส่งอยู่ วันนี้ได้โอกาสมาเยี่ยมมายามมาซื้อบังไฟจูดดินจากบังอยู่ครับพี่น้อง จะได้บังไฟติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดหายตลอดปีครับ โอ้สวัสดีครับผู้คนครับ สวัสดีครับ คุณกำลังคำคอมเมนต์ เอ็ดไปส่งสิเลยนะงวดนี้ บางน้อยเฮา ได้ออเดอร์หลายอยู่วะ ได้ออเดอร์หลายอยู่วะ บางจากบาท โลละเฮาเลย โลละหนึ่งพันบาทสิบสองบังครับสิบสองบังต่อหนึ่งพันบาท ได้หลายแล้วปะ ออเดอร์ออพรรษาหลายอยู่วะ นี่ครับเครื่องมือทำมาหากิน นี่แหละ เซียนบอมอันนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับเซียนบอม สวัสดีครับ ได้มาเรือมานำเสนอสีเหลือบังไฟเฮา ได้เอ็ดจากบังเหรอ ส่งเบิดแล้วบ่
ยังครับ
ครับเฮาไปเบิ่งเพิ่นได้นะครับซื้อช่องวันนั้นเลยป่ะช่อง YouTube เฮานะ ซื้อเต็มๆซื้อช่องไหม
ซื้อเต็มบ่ถามช่างตีเด้อผมก็มีจื่อ
ศิษย์คำภีร์แอนลอยลมเบิกฟ้าแม่นอยู่บ่ อยู่ซื้อนี่บ่
ทีมงาน
นี่ครับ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 นี่ นี่ครับ
เราคนหาไงครับ
ขายนี้ครับพี่น้องเพิ่นเป็นขายคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงครับพี่น้องครับ ผู้ละสืบทอดเจตนารมณ์เกี่ยวกับบังไฟต่อไป
สองบังครับ
ครับสองบังมื้อนี้ล่ะมาซื้อเฮอเพิ่นจู้เด้อเบิ่งเลยพี่น้องครับ โชว์ผลงานเลย พี่น้องแค่นคึดจะได้ครับพี่น้องติดต่อมาได้เด้อทาง Facebook บ่ Facebook ก็ซื้อ ซื้อว่าเลย Facebook ทั้งปี อ่าแนะนำ Facebook เนี่ย
คนละวะเนาะ ซื้อเพจนะ
เพจ Facebook อ่ะว่าน่ะเลย อ่ะเว้าดังๆเด้อ ยานมันผิดกันค่อยเว้า
เอ่อ Facebook ก็ตามที่ซื้อ YouTube เลยครับศิษย์คำภีร์แอน
ศิษย์คำภีร์แอนลอยลมเบิกฟ้าเนาะเป็นเพจ
ครับ
Facebook เนาะ
ครับผม
กัน
อันนี้กันเลย
ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจบังไฟครับพี่น้องบังไฟน้อยจุดตะไลครับ ซื้อไปจุดเองหรือว่าซื้อแล้วให้จุดให้กะ ติดต่อมาได้ครับพี่น้องอยู่บ้านกุดวาตำบลกุดวาอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สนับสนุนคนรุ่นใหม่ไฟแรงครับพี่น้องครับผู้เฒ่ามัน เฒ่าแล้วครับพี่น้อง แต่ต่อถ้าคือกำลังเจอ มื้อนี้บ่าวโดมลามาซื้อจูดครับพี่น้องซื้อซื้อเบิ้งนะพี่น้องครับเออมันจูดให้เบิ้งเลย อุ่นมือพินมือแค้นเท่ากับมาครับพี่น้องครับ สวัสดีสังลักษณ์ สวัสดีครับอันนั้นคือ ผู้หนึ่งเดือทีมงานนี้ครับ ทีมงานนี้เอตมังไฟดินทั้งดนตรีครับพี่น้อง เอาเฮอกำลังเจอเพิ่นได้ได้ครับเด้ออยู่ช่อง YouTube ช่อง ทีมงาน บั้งไฟ ศิษย์คำภีร์แอนลอยลมเบิกฟ้าครับซื้อช่องเพิ่น เอาไปติดตามได้อยู่ช่อง YouTube และก็เพจ Facebook ก็ซื้ออันเดียวกับช่อง YouTube ครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวโดบได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นโดยมิได้นัดหมายได้ครับลอยมาเลย เพราะว่าเฮาไปเบิ่ง YouTube บางอันเด้งมากก็เลยวะ คืออะไรอยู่ตะขายอยู่ดอกก็เลย แวบมาครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องแท่นสนใจจะได้ครับบังไฟเด้อแท่นจะไปปุ จุดช่วง อ้อพรรษาแล้วก็เป็นช่วงกฐินนะครับพี่น้องเป็นช่วงกฐินเป็นบังเล็กครับบังไฟบังเล็ก บังไฟบังเล็ก สนใจจะได้
มีเอาไทเทเนียมไว้ทั้งคิวจูดบ่
อันนี้ทางเรือสั่งมา
ท่านได้
บ่ท่านได้ผู้เจ้าบ่ ครับพี่น้องครับแค่นขึ้นจะได้ไปจุด เฉลิมฉลองเรื่องงานพิธีต่างๆครับสั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อ สั่งมาได้ทางเพจ Facebook ครับ ทีมงานบังไฟศิษย์คำภีร์แอนลอยลมเบิกฟ้าครับอยู่เด้อเพจ Facebook เด้อพี่น้องเด้อช่อง YouTube เพิ่นกับช่องเดียวนี่ละกับเพจครับพี่น้องครับเอาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ได้ครับพี่น้อง เป็นทีมงานของลูกหลานบ้านเฮาลูกหลานกุดว่าครับพี่น้องครับ เธอกำลังเจอได้ครับ สางหัวเรือเจ้านะ ฮะ ช้างเล็ก ช้างเน็กอ่าช้างเน็กครับพี่น้องครับต่อไปเบิ้งช้างเน็กซิดครับพี่ครับพี่น้องเอา ช้างเน็ก ก็สนับสนุนลูกหลานบ้านเฮาครับพี่น้อง บ่าวดวมก็มาร่วมสนับสนุนละสองร้อยมื้อหน้าละมาไม่อีอยู่ ครับมาเบิ้งอีบ้างหนึ่งครับพี่น้องครับ อีกบ้างหนึ่ง มันคือหลายคายแท้ทางลุใส่ละ
อันนี้ซื้อปีนี้ครับ
อันนี้เสื้อปีนี้
แม่นครับ
โอ้ คนละปี
ชื่อตัวสีชมพูนี่ชื่อปีก่อนครับ
อืมแต่ว่าซื้ออยู่ใน YouTube กับซื้ออยู่เพจนี่คือตัวนี้เนาะ ศิษย์คำภีร์แอนลอยลมเบิกฟ้าครับพี่น้อง สนจิตสนใจอยากได้บั้งไฟไปจุดในงานพิธีต่างๆครับติดต่อมาได้ทางเพจ Facebook ครับพี่น้อง แล้วก็เข้าไปติดตามเพิ่นได้นะครับเด้ออยู่ ช่อง YouTube ครับศิษย์คำภีร์แอนลอยลมเบิกฟ้าเฮาไปเฮือกำลังเจอเฮาไปคอมเมนต์ เฮาไปกดไลค์กดแชร์ได้ครับพี่น้อง กด subscribe ซอยเพิ่นได้ครับพี่น้องดูหลานบ้านเฮา เจาะหูบั้งไฟครับพี่น้องครับเจาะหูบั้งไฟตะไล เล็ก ติดร่มครับ ต่อมแอดมินเพจของ ช่อง YouTube เพิ่นครับพี่น้อง ช่อง YouTube กับศิษย์คำภีร์แอนและลมเบิกฟ้านะครับเข้าไปเป็นกำลังเจอเข้าไปติดตามช่องเพิ่นได้ครับ เป็นช่องของลูกหลานบ้านเฮาไทยคำว่าเฮานี่แหละครับ เดียวครับพี่น้องครับ มาลุ้นด้วยกันครับพี่น้อง ว่าจะขึ้นว่าจะกลางล่มจะกลางสมบูรณ์ไหมครับพี่น้องครับ ทำการจุดโดยช่างต๋อมทีมงานศิษย์คำภีร์ แอนลอยลมเบิกฟ้า ช่างต๋อมครับจะทำการจุดณบัดนี้ครับพี่น้องอยู่นาแยงครับพี่น้องครับ เห็นที่บอก <laughs> ลอยมันลอยไปทางตะเงียนฟ้าจ้าไม่เห็นเลย ครับพี่น้องสนจิตสนใจอยากได้บังไฟไปจุดสมโภชในงานพิธีต่างๆครับ ติดต่อเพิ่นมาได้เด้อ ทางเพจ Facebook ศิษย์คำภีร์แอนลอยลมเบิกฟ้าครับพี่น้อง เป็นลูกหลานของชาวกุดว่าเฮ้านี่แหละครับ สถานที่ตั้งก็อยู่บ้านกุดว่าตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ ติดต่อมากินข้าวเด้อ อ่ามามามาครับสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขคนร่ำรวย สวัสดีครับ